เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีจ้าทุกคน
นี้เราจะเข้ามาทำการต่อสู้ ทำการประชัน
อะไรอ่ะ
ทำการประชัน
ไม่ไม่ไม่วันนี้เนี่ยเราจะทำการเอาตัว Skibidi มาทำการอัปเกรดด้วยการประชันแล้วให้มันเกิดวิวัฒนาการขึ้นไปสู่เลเวล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปเลยนะ
อ๋อใช่
ดูซิว่าร่างทองของ
เลย
Skibidi toilet มันจะเป็นยังไง
ใช่
ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมถ้าใครอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บันนี่กับชายเกิลแล้วกด subscribe ด้วยนะถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยนะจ้า
ฉันก็เข้าแล้วนะ
เออบันนี่เข้าด้วย ขณะนี้เราอยู่กันกับผู้ท้าชิงของเราคือ Skibidi Toilet ตัว Static Face นั่นก็คือตัวธรรมดานะครับ
ใช่เลยตัวธรรมดาแบบนี้แหละเราจะอัปเกรดเขาให้แบบว่ายิ่งใหญ่
ไม่เขาอัปเกรดตัวเขาเอง
อะ เอาเรา
เขาจะไปถึงเลเวล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เราจะเอาเขามาสู้กับคู่ต่อสู้ในสนามกีฬาแห่งนี้นะจ๊ะ
เราเป็นเทรนเนอร์ยังไงล่ะ
ใช่ส่วนบันนี่เป็น trainee ได้ไหม
เอาไม่ได้เทรนนี้คือ
บันนี่ต้องเป็น trainer trainee คือเจ้าตัวนี้อยู่แล้ว
เจ้า Skibidi Toilet
เย้ คู่ต่อสู้ของเขาคือตัวอะไรเนี่ย
โอ้
ก็คือแมลงโดรนบิ๊กนะครับ โอ้โห พวกเขามีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการแข่งขันในรอบที่หนึ่งเจ้า Skibidi Toilet จะสามารถเอาชนะเจ้าโดรนบิ๊กของพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนพร้อมแล้วก็เตรียมรับชมได้เลยนะครับ Ready, fight! ติ๊ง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 
สู้กันเลย โอ้ ว้าวไม่คันน้ำมือจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนยังเหลืออีกตัวนึงวิ่งไปไหน
อุ้ยมัน spawn ออกมาเรื่อยๆได้นะถ้าเกิดว่าฆ่าไม่ตายนะ
ยุ้ย ฮะ ว้าวใช่ก็ว่าเจ้า Skibidi Toilet ก็เจองานยักษ์ตั้งแต่แรกแล้วแหละ โอ้โอ้ มันจะทำให้เขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะใช่ก็ว่า
โว้วออกมาเรื่อยๆเลยวันนี้เพิ่ง้รู้นะเนี่ยว่ามันเกิดได้ตลอดน่ะเจ้าตัวนี้น่ะ
โอ คิดว่าหมดหรือยังคิดว่าเกลี้ยงไหมเย้ยยังยังออกมาอีกน่ะ
ยังไง ชนะหรือยัง ยังมาเรื่อยๆนะครับเจ้า Skibidi Toilet ตอนนี้เลือดเท่าเดิมนะครับแสดงว่าเขาชนะแน่นอนเลย ว้าว จริงด้วยไม่ออกมาแล้วนะ
ชัยชนะเขาอยู่ข้างหน้าแล้วดูสิ
โอ้โหงั้นไปดูกันในรอบที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ว้าว ตอนนี้เขาเกิดวิวัฒนาการเกิดขึ้นเป็นเจ้าหัวโตเหมือน Skibidi Toilet หัวโตเลยนะ
ใช่ นี่เขาหัวโตหัวใหญ่มากนะเมื่อเทียบกับโถส้วมที่เขามี
ใช่ แต่ถ้าดูชื่อเขาจริงๆเราก็ยังเป็นตัวเดิมนะ เราไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับทุกคน
ใช่แล้วนี่เขาอัปเกรดตัวเองขึ้นผ่านทางหัวก่อนนะเพราะเมื่อกี้เขาน่าจะใช้หัวโขกนะ
ว้าว เจ๋งมากเลยแฮะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูคู่ต่อสู้ของพวกเขากันเลยดีกว่า
ฮะ นั่นน่ะสิคู่ต่อสู้เขา
โกเลมคัลเลอร์นะครับ
โอ้รอบนี้ดูเป็นตัวบิ๊กเบิ้ม โอ้ฉันก็ว่า
โอ้ยส่วนลูกน้องของเขาคืออะไรครับ ดูลาฮาน
โอ้แต่ละตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเจ้าสกิบิดีนี่จะเอาอยู่เหรอ
ใช่ เอาอยู่ไหมไม่รู้ที่รู้ๆเราไปดูกันดีกว่า
โอ้งั้นฉันก็ต้องหลบให้เขาแล้วแหละ มาแล้วมาแล้ว ว้าว
ว้าว Skibidi Toilet จัดการได้ด้วยในช่วงเวลาแค่
ไม่ถึงสิบวินาทีโอ้
โอ้โห Skibidi รอดไหม
รอดไหมเอ๊ะ
รอดไหม
ฉันก็ว่ารอดนะแต่ว่าเขาไปอยู่ไห้นแล้วน่ะ
รอดไหม โอ นั่นน่ะสิ
โอ้อะไรข้างล่างยังหมุนติ้วติ้วอยู่เลย
นั่นน่ะสิบันนี่งง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะหรือว่า Skibidi ไปอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างอะไรยังหมุนติ้วติ้วเขายังหมุนติ้วติ้ว
ไม่มี Skibidi อยู่ไหนน่ะ
เอ้ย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 
บันนี่หา Skibidi ไม่เจอน่ะ
เอ๊ะเขาหายจับสูญหายไปไหนน่ะ
เอ้ยหายไปไหนน่ะ
เอ๊ะ
โอ้หาไม่เจอ นี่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 อยู่ตรงนี้ใช่ก็โอ้โหหนีมาอยู่ด้านข้าง
ไหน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 
นี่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 
อ๋อ
โอ้ยตายเหอะ โอ้โหเลือดก็ฟื้นฟูไวเหมือนกันนะครับเนี่ย
เลือดเต็มเหมือนเดิมโอ้
ว้าวกันเดี๋ยวเราไปดูใน รอบที่สามกันต่อเลยว่าเขาจะไหวไหมแต่อะไรที่มันกระเด็นติ้วๆไปตรงนู้นยังหมุนอยู่เลยเนี่ยดูสิ
ฮ่าเป็นไอ้เจ้าตัวบอสไง
โอ้ให้ตายเถอะหมุนไปไกลเลยนะ
เจอพลังของเจ้า Skibidi Toilet ที่เราอัปเกรดไปหนึ่งเวอร์ชั่นเข้าไปเป็นไงล่ะ
นั่นน่ะสิ โอเคโอเคถ้างั้นก็ไปรอบที่สามกัน
แย่ โอ้บันนี่เธอดูสิตอนนี้ชักโครกใหญ่ขึ้นแล้วน่ะโถส้วมใหญ่หัวเขาเลยผุบเข้าไปอยู่ในโถส้วมอย่างเต็มที่เลยน่ะ
โว้ยจริงด้วยเขาเกิดวิวัฒนาการเต็มตัวแล้วนะเนี่ยโอ้โหอารมณ์เหมือนมีเกราะนะชายเกิลเหมือนอัศวินสมัยก่อนที่แบบต้องเอาหัวไปซ่อนเพราะหัวคือส่วนที่อ่อนแอที่สุดของร่างกายไงโอ้โห
อ๋ออย่างนี้นี่เองฉันนึกถึงอะไรรู้ไหม
นึกถึงอะไร
นึกถึงเต่าน่ะหัวหดอยู่ในกระดอง
อ่าฉันนึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
ฉันนึกถึงงูที่ออกมาจากโถส้วมน่ะ
เย้ยงูฉกง่ะ
งา
เอ๊ะโอ้
ตอนนี้เราอยู่กับโลบัสนะครับแพตติส เราอยู่กับตัวฮาวาน แล้วก็ลูกสมุนของเขาคือ Habitat สองตัว โอ้โห พวกนี้รวมเลือดกันแล้วน่าจะ โอ้สามหมื่นบวก โอ้โห ประมาณหกหมื่นแต่ว่าก็ไม่ขนามือเจ้า Skibidi Toilet นะครับ มีเลือดเก้าหมื่นนะ
หนักหน่วงใช้ก็ว่าความใหญ่ของเจ้าพวกนี้จะจัดการเจ้า Skibidi ที่อัปเกรดนี้ได้หรือเปล่าโอ้โอ้โอ้เออเออเออ
โอ้สั่นอีกแล้ว สั่นอีกแล้วชายเกิลฉันว่าปล่อยเขาสู้กันเลยดีกว่านะ
โอเคปล่อยเขาสู้กันเลย เฮ้ยทุกอย่าง
โอ้ Skibidi ปั๊บปั๊บเย็ดเย็ดจัดการแล้ว
เกิดขึ้นไวมากเฮ้ย โอ้โหโอ้โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โหยังไงล้มลงไปแล้วนะครับ Skibidi Toilet เราไปไหน
เอาอีกแล้วหายอีกแล้ว
อ้าวลงไปข้างล่างแล้วนะครับโอ้โหผู้ชนะของเราไหนลงไปดูซิ
ไม่ขนามือเขาเลยน่ะ
จริงด้วยดูโอ้โหเศษซากที่เขาต่อสู้ รอบนี้เขาวิวัฒนาการคืออะไรเนี่ยโอ้โอ้ตายแล้วฝาครอบฝาครอบฝาครอบไปอยู่บนข้างบนน่ะ
ว้าว ฝาก ใช่แล้วฝาครอบใหญ่ขึ้นมากนะบันนี่
โอ้จริงด้วยจริงด้วยโอ้แต่ตอนนี้เขายังหดหัวอยู่ในกระดองเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ ใช่
เลือดก็เท่าเดิมนะโอ้โหแต่ว่าน่าจะเก่งขึ้นแหละ
ฉันก็ว่าน่าจะเก่งขึ้นใช้ก็ว่าต่อไปเขาคงไม่ใช้หัวตบนะใช้ไอ้ฝาชักโครกฝาโถส้วมตบแทน
เออพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะไปดูคู่ต่อสู้เขาบ้างดีกว่านะครับ
ฮึบ
อุ้ยนี่มัน
ว้าว นี่มัน
นี่มัน
เห็น
มีตัวอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
ใครยืนอยู่
君の虜になってしまえばきっと。
น่าจะเป็นอาคาน่าหรือเปล่า
อาคาน่า
มีอาคาน่ากำลังควบคุมจระเข้ยักษ์และมีลูกสมุนเป็นซีคาไลออนนะครับทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยเก้าตัวเนี่ย
โอ้ยใช้ก็
เลือดรวมๆกันแล้วน่าจะสูงกว่า
ว่า
Skibidi Toilet เป็นเท่าตัวเลยนะครับตอนนี้
ใช่ใช้ก็ว่าทั้งหมดนี้เลือดรวมกันเป็นแสนน่ะ
แสนกว่าน่ะ
ใช่เลย
โอเคถ้างั้นลองปล่อยให้เขาต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับ
จะไป โอ้โอ้โอ้
โอ้จัดการอย่างรวดเร็วเลย Skibidi Toilet
ว้าว ตอนนี้โดนรุมแล้วเฮ้ย
น่ะ อ่าจัดการ
เอ้ย เย้ย
จัดการเจ้าซีคาไลออนได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้โหแต่คนผู้หญิงโหดมากเลยดูขึ้นไปยืนบน Skibidi Toilet แล้วจัดการ Skibidi Toilet ตลอดเลย
ใช่
บอลตะลุมบอล
โอ้ดูสิบันนี่เขาฮิวตัวเองได้เลือดเต็มแล้วแต่ว่าเขาก็ยังจัดการพวกเจ้าสมุนเฮ้ยเฮ้ยได้ไม่หมดเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ย โอ้ ตายกันไปเรื่อยๆเลยสิคไลออน เออโอ้โอ้ ชายก็ว่าอีกไม่นาน เขาจัดการได้หมดแล้ว
โอ้ เขาสั่นนะครับสั่นสั่นสั่นมาที่ว่าเขากำลังจะกลายร่างเป็นร่างขั้นสุดยอดแล้วตอนนี้นะไปดูกันเลยสิโอ้โอ้โอ้ชายเกิล เขาวิวัฒนาการหัวใหญ่ขึ้นน่ะ
นั่นน่ะสิ ใหญ่ขึ้นมาก มากมากมากเลย
ส่วนคู่ต่อสู้เขาก็โอ้โหพูดไม่หมดเลยโอ้โหมีตัวมอบัส มีตัวอะไรนะที่ ที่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 ยืนอยู่บนตัว ตัวบราฮา ยืนบนตัวบราฮาคือตัวอะไรนะไปดูใกล้ๆหน่อย
ข้างซ้ายข้างขวาเลยมันชื่อว่า น่า
ชื่อว่าลาวาซัส
จะ อ่า
ตัวลาวาอุ้ยแล้วที่ขี่บนหัวตัว
เป็นลาวาสองข้าง นี่มันมังกรดำ
ตัวบราฮาคืออะไรนะ เอ้ยนี่มันมังกรดำนี่
ใช่เลย
ไปแล้วเขาจะชนะได้หรือเปล่านะในแมตช์นี้นะ
นั่นน่ะสิ นี่ต้องเป็นแก๊งบอสแล้วแน่ๆเลยนะ ดูสิ
ไม่ดูอย่างเดียวแล้วนะครับปล่อยพวกเขาได้ต่อสู้กันเลยดีกว่า
ใช่เลย เข้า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 เย้ยใช่
โว้เขาทำแผ่นดินพังน่ะ
เป็นการต่อสู้ที่รุนแรงมาก แต่ว่ายุ้ยยุ้ยเขาก็สามารถจัดการ
จัดการบราฮาไล่แล้วด้วยนะครับ
ราหาได้แล้ว เหลือเจ้ามังกรดำ
แล้วมังกรในมังกรอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ยโอ้ยมันเยอะเกินไปน่ะ เออจัดการได้แล้วไหม
เจ้าเย้ยเจ้ามังกร เราว่าไปแล้วหนึ่งเอ้ยเจ้าเย้
ว้าวมังกรยังมังกรยังติดอยู่ข้างบนอยู่เลยนะครับ
ย เย
ว้าว้
ย
จัดการได้หมดแล้วเหลือแค่มังกรแล้วนะครับตอนนี้
เอ๊ะฉันก็รู้สึกว่าเจ้ามังกรกำลัง
เอามังกรก็เอามังกรก็ตายแล้วเหรอเนี่ย
ร่วงลงมา ใช่เลยนะ
อุ้ยเจ๋งมากเลยฉันว่า Skibidi Toilet น่าจะกลายร่างเป็นร่างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้แล้วนะตอนนี้นะชายเกิล
นั่นนะสิ จังหวะนี้ต้องถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแหละ
แล้วเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มจะกลายร่างแล้ว
เฮ้ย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 โอ
Skibidi Toilet level เก้าร้อยเก้าสิบเก้ามาให้ทุกคนได้ยนชมแล้ว
้ เขากลายเป็นทองทั้งตัวเลย
ทองเทย่อมไม่กลัวไฟ
ฮ่า
โอ้วิ่งเล่นใหญ่เลยโอ้โหกำลังเฉลิมฉลองความชนะของตัวเองนะครับว้าว โอ้โหใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนี่ตอนนี้เราได้เห็น Skibidi Toilet ในการ train ของพวกเราเป็นเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาจะ train เป็นเลเวลเก้าสิบเก้าแบบไหนแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่เลยแล้วถ้าใครอยากให้เอาตัวอะไรใน Skibidi มาฝึกอีกก็คอมเมนต์บอกชายเกิลกับบันนี่ได้เลยนะจะจัดให้เลย
ใช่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 สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายนะทุกคน
เย้